ไปก่อนเนาะ มานะ มา แขนมา ผูกแขนให้ผู้
ไข่เราใช้
แต่อันนั้นนะ
ไข่เลยเนาะ
นางเด้อ เป็นเงินของแม่บิ้งเด้อ เพิ่นฝากมาผูกแขนให้ แต่มื้อนี้ก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ และเอื้อยก็ว่าบ่หลาย มีแต่เบิ่งเอาได้เฮือนซานได้แล้ว แล้วก็รักษาเอาได้บัดนี้เด้อน้องเด้อ
เบิ่งแล้วบ่ฮักษาปวกขึ้นแล้ว
บ่ฮักษาปวกขึ้นแล้วเนาะ เอา
โอ้
เรียนเก่งใหญ่ไว้
น่า มีแต่ว่า
เอื้อยเด้อนางเด้อ มาแต่โรงเรียน
หาเรื่องใส่หมู่หมู่สั่ง
จบบ่งามก็เบิ่งนำเอื้อย
ตัวเองสั่งหมู่ กินว่าบ่ได้กินได้ว่าบ่ได้ดิ
มาเร็ว
ยอดแล้ว
เป็นความย้อนคำลามาแต่เมืองไหน หัวหน้ามาได้มันหอมกว่าถ้าชั่วจักรวาลมันเป็นนิทานต่อไปภายหน้า เป็นความขาเขาว่าอมชะเจง เป็นคำมังคำเบ่งก็มังจอ เป็นคำห่อคำหานเขาว่าเสียเจียว เป็นคำมอนคำแก้วเขาว่าเสียว่าง ความแต่เมืองล้านช้างเพิ่นว่าเหล้าสาโท ตักใส่โอเพิ่นว่าน้ำเหล้าบาลี พระเจ้าเพิ่นว่าน้ำสุรา แต่หาว่าน้ำอ้อยนาน้ำตาพิพี หลายประเทศเพิ่นมาสร้างจาเด้เนาะ หลายภาษาเพิ่นมาจ้างเว้าเด้เนาะ
กราบสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสาวบุญก็มาขึ้นบ้านใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเพื่อนของน้องอ้ำเนาะ อยู่ที่บ้านป่านามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไอ้เนาะ คือสมอยสิมีแต่วันแล้วทั่วเบิดเด้อบ่จักเนาะ คือบ่เห็นแขกคนมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นมื้อนี้อยู่บ่ <laughs> เนาะ โห บ่เห็นมีไผเลย พ่อแม่พี่น้อง สาวบุญก็มาสวยแล้ว เพิ่นแล้วเบิดแล้วบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ที่มันแคบเนาะ ทั้งว่าทั้งมีเพิ่นหาหม่องจอดรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสร้างมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ กำลังสูตรบ่ แล้วละบ่ ตัวแล้วอะไร เออ สบายดี ไอ้อยู่ในคุณบ่ โอ้ย โอ้ อยู่ในพี่เนาะ
มาพลังยาซาเสิน
โอ้ย สบายดีเด้อเนาะ
มาลาเข้ามาสู่มาเสิน
มาซากินก็มาครับ ลูกแกลูกแกหลาน
หายามาเข้าสู่มาโฮงให้เจ้ามา ถ้าลงเฮือนนาซานาบ้านนาใหม่ ความนาเจ้ามาฮอดนาแล้ว งาความมาทุกข์งาอย่าให้งาได้ ความมาไข้อย่าให้มี ทุกงาตนทุกคนก็ข้าเถิด ยะถาวาริวะโห ปุโร สัพพะกาลัง นางาคียันนาติอุณะมา บุญนามาสัพพาสิทธิภาวันตุเต
โยตามว่าหวยกุ้งได้แน่ เข้าได้บาท
เป็นห้องนั่น
ทอดแสงไอ้
ฮะ
ตัวทอนแสง
เหมาะจะต้นแสงเหมาะ
โดย
ขึ้นกันขึ้นกัน
แล้วหมอสูตรแล้วเราสิฮ้อนแดดเนาะมือ
เนาะไปยังสนิทเนาะ
โดย
เอ้เพิ่นกำลังทำพิธี
เอื้อยบ่
แม่นโอ้
โดยสบายดีเอ้ยหาชิว่าฮอดเหยียบเกินร้อยเลยวันนี้
ก็มาฮอดโอ้น่ะสมุนน่ะก็ฮอด
ย้ายไป มี
แล้ว
อะไร
แล้วแล้วมานี่
ทาง
เพิ่นหาฮอดสมุน
ไอ้บิ๊ก โอ้เหยียบเกินร้อยเลยนี่กะ
โอ้ยหามาจะสองเที่ยวแล้วมาเนี่ย
มาท่องเที่ยวเลย
สองเที่ยวเที่ยวที่สอง ไปทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
พิธีเรียบร้อยสูตรประกอบเรียบร้อย มาทันอยู่เฮากะ
ทันนี่เนาะ
ทันเป็นสูตรประกอบพอดี
ทัน
กำลังหาเงินผูกแขนบาทนี้เพิ่นหาเงินผูกแขนเฮาถอยหลังออกแล้วบาทนี้
ถอยแล้วบ่มีเงินเนาะ
ละ
ถอยตั้งหลักก่อน
มาให้น้องอ้ำผูกแขนให้ได้บ่นี่นะ
ถอยตั้งหลักก่อนบ่มีเงินเนาะนี่ แม่นติดหนี้ไว้ก่อนแล้วบัดนี้เงินแล้วจะมาผูกเพิ่น
ทางเอื้อยโทรมาหาทางสร้างมาน
เออโดยบ่เป็นหยังเนาะโอ้มาค้ำคุณเพิ่นเท่เนาะ โอเคโอเคเอ้ยยินดีนะฮะ จ้าจ้า โดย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  บอก โอ เคเลยเด้อ เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
น่ะ
โอเคเนาะมาเบิ่งพิธี
เอามันยืนนะพี่แอนอยากโดดนะ
อยู่ไทยรถเนี่ย
นอน
คุบรถยังกันเลย มีเงินอยู่พ่อเอาแบบเนาะ
ฮะ
เป็น500 กีบแท้
เด็กมาอยู่เฮาบ่นี่ ได้ไปเขียวมาแล้ว หลายคนยังบ่ทั่วกันเด้
หายากก็ต้องเงินด้วยกันเลย
หาเงินก็รอที
มาก่อนนะคุณที่พูด
บ่มีเงินกับผูกไผ่เป้าก็ได้เนาะมา
บัก ผู้ใหญ่นะ
ทันเวลาพอดี
มานี่นะมึงนะ เจ้า
เลยสั่งมันก็มาเนาะ
ฟังลง
มาแล้วมาสองรอบเลย
บ่
เอามาสองรอบแล้วตรงนี้
แม่นบ่
วันนี้ง่ายขึ้นอ้าวดีกว่าเข้าพระเจ้ามาโฮมมาเด้อมาอยู่เงินอยู่ซานในบาทที่ขึ้นเงินใหม่ใส่งานดีแล้วให้อยู่ดีมีแห้งในบาทนี่ให้คุ้มให้คล้องกัน น้องนุ่งเบิ่งเฮือนเบิ่งจานได้นี่ใดมันสิจบสิงามแล้วพอพากันสั่งกันสามมันยืน
ยืนอย่าล้มหลายเบ้า
มาอีนี่ ความลง
เว้าดังไร ลุงก็ได้ ค่อยเว้านี่ก่อน โอ้ ใส่
ให้อยู่ดีมีแฮงแต่นี้ต่อไป ตุ๊กติ๊งติ๊งมาเด้อ เอ้า ดีกว่าเขาขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อ มาอยู่เฮือนอยู่ซานได้ผูกขวัญตองโฮมขวัญไว้ได้บาดนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง ผูกเบื้องซ้ายขวัญมา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญอยู่ แต่นี้ต่อไปแล้วบาดนี้ให้ค้ำให้คูณให้ฮั่งให้มี ขึ้นเฮือนใหม่ใส่มุงสังกะสีดีแล้วมันยืน
เรามุงหญ้าได้เนาะ ไอ้หมานแล้วตอกปะตะปูตั้ง 4-5 โลเลยล่ะ
น่าอีนี่ อีนะ อ้าว ให้กว่าดี ให้กว่าดี
ผู้เฒ่าเพิ่นผูกก่อน
กับผายเสียมื้อนี้วันนี้ หนีไปตามมันต้มลูกของคนมันต้มของเขาเสียดีมาตามที่แตกตั้งเหตุแต่นี้เมื่อหน้า ทางนี้บ่อยรอบกองนี้บ่อยเที่ยวได้บาทเนี่ย อ้าว ง่ายขึ้นดีกว่าเขา เจ้ามาโฮมมาเด้อ มาอยู่เรือนอยู่ซานได้ผูกกันตองมองกันไว้ได้บาทนี้ ผูกเบื้องซ้ายขวัญมา ผูกเบื้องขวาขวัญอยู่ แต่นี้ต่อไปแหละ ให้อยู่ดีมีแฮงได้บาทนี้ เก้าอย่าอ่อนขวัญอย่ายอมได้บาทนี้ อยู่นำเอื้อยนำน้องนี่แหละ อยู่พร้อมพากันสร้างกันจานี่แหละ มันสิได้สิมีสุขขี้คร้านได้แล้วมัน
เออ ขี้คร้านบ่มีแล้วเนาะ
เออ ขี้คร้าน
คือบอกแม่มานำนะ
แม่เราก็ลงมา
เอาแม่มาร่วมงานนำ
เราลงบ่ได้แล้ว
แข่งกัน
ใหญ่เพียงตอบ่ให้หัก ใหญ่เพียงรักบ่ให้คน บ่ให้เฒ่า ปันตอบ่ให้มอง ปันเฒ่าบ่ให้เฒ่าเสียสี ให้มีอายุมั่นยืน 101 พรรษา คันว่าคนเฮ็ดไปถืกคนท้อง คันว่าคนลองไปถืกคนไพ่ บ่ให้มันยืน มันยืน
เฮียน
เนาะ
มื้อนี้ก็ไปบ่โรงเรียนมื้อนี้ ไป
วันเสาร์
เนาะ ลืมแล้ว เอ้า ดีไม่แห้ง ดีไม่แห้ง
ช่างลืมหมดมื้อหมดวัน เนาะ ช่างกะ
ดีกว่าเขา ดีกว่าเขา เจ้ามาโฮมเด้อ บ่ได้ก็มือได้งานมือมาเป่าแล้วผูกแขนต่อผูกแขนไว้ ผูกมือใช้ขวัญมา ผูกมือขวาขวัญอยู่ได้บาด ให้อยู่ดีมีแฮงได้บาดนี้ ขึ้นเฮือนขึ้นซานก็ได้บาด ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ใหญ่เพียงตอบ่ให้เจ้าหัก ใหญ่เพียงรักบ่ให้เจ้าคน บ่ให้เจ้าตอง เฒ่าปันตอบ่ให้มอง ปันเฒ่าบ่ให้เฒ่าเสียสี ให้มีอายุมั่นยืน 101 พรรษา ให้คุ้มให้ครองครอบครัวลูกเต้าเก่าๆ มันยืน มันยืน
คักแท้เนาะ คำอวยพรของพ่อนี่
แม่น
นอนจนบ่หลับ อวยพรเลย
นับได้บ่ซี่นะ นับได้บ่ซี่นะ
มันเลยบ่ซ้ำมานั่น บ่ซ้ำอาจารย์ก็วิเศษได้
ได้เยอะ ได้เยอะหอย
วิเศษ เออ พอได้แล้ว ซำใดซำหนึ่งนะ พอได้
พอได้ว่ามันม่วนก็ได้เหรอ
พอได้ตัวที่น้อยกับปลา
เออ
ไปเคลียร์ผูกให้น้องทิวก่อน
ไว้ได้ให้อยู่ดีมีแฮงได้บ่า แต่ไม่ไทยตองได้ตุ้มลูกตุ้มเต้า
ทิวนี่ได้สองใบ น้องทิวนี่ พิเศษเด้
พิเศษ
โรตี โรตีใส่ไข่เด้
เออ ใหญ่มันกล้าป้ากันตะเว้นแหละ
มากำลังเพิ่นสูตรมาก่อนพอดี คิดว่ามาบ่ทันจะมาสวย
แม่น คิดว่ามาสวยเด้อนี่เนาะ
เพื่อมาจากบ้านเนาะ มันก็บ่ไกลปานใด
มาซิว
มาที่หมอเพิ่นยืดเวลาให้
บ่
คาเวียกพอดี
เออ
ถ้าหมอเพิ่นบอกนั่นเห็นนั่นแหละนี่เวียกเพิ่นมันหลายไปน้ำปงแน่ มาจะน้ำปงได้ขึ้นดิ
เพิ่นยืดเวลาให้ ยืดเวลาให้โดนเติบ
นี่แหละ
ยับเข้ามา
ลูกฮักไปที่ไหนเฒ่าก็ไม่ใช่ไป
เด้มาสิผูกยัง
มา มา
ผูกแล้วกัน เอาจังเข้าไปทางดัง
เด้อ ก็หมายอ่อนขวัญมายอมนะ ผูกบังซ้ายขวัญมา ผูกบังขวาขวัญอยู่ได้ หมายขวัญมือมาได้ งายมือมาเป่าได้ ไปอยู่นำเอื้อยนำน้องกันนะ พี่อ้ายใต้เคยเนี่ย อยู่ดีมีแฮง ใหญ่เพียงตอบ่ให้เจ้าหัก ใหญ่เพียงรักบ่ให้เจ้าคน บ่ให้เจ้าเศร้าปันตอ บ่ให้เจ้ามองปันเฒ่า บ่ให้เจ้าเศร้าเสียสี ให้มีอายุมั่นยืนน้อย ศึกษา
น้ำไหล
ให้ไปถือกกทอง คันว่าคนร้องให้ไปถือกกไผ่ ให้เจ้าเฮียน ให้มันนั่นอยู่บ่อนใหญ่ๆ เด้อ ให้ค้ำให้คูณอยู่ดีมีแฮง ปักกุ้มชุ่มเย็นแก่ลูกแก่หลาน
กูจะไปใหญ่ๆ
เออ
เงินก็ใส่ 50,000 แล้วได้ไหม เออ นี่นะ อย่าใส่น้อยได้
นี่ได้ยังมาใหญ่แล้วอ่ะ
มันได้ใหญ่ๆ แล้วแม่น
มันจุบดีโลแล้ว
เอาเด้อบาดนี้มาครบมาคาบหลายบาท เอาได้น้ำหลานนะบาทเป็นโฮมโพโฮมไส้
มันเศร้า
หลานละบาท
ไม่ใช่ได้อีกนะ ลูกอยู่ตานั่นน่ะ
นะลูกตานั่งนี่นะ
ไม่ ไม่
ขวัญกินไก่ดอน
ให้มันผูกแขนได้ คือผ้าคาดท้องเอาไว้ให้ได้ลูกง่ายๆ นี่อะ
เดี๋ยวว่าไปได้ไหม
เอาผูกกันแล้ว ตัวใหญ่แล้วใหญ่พุ่งนี่แหละ
ตายได้ ตายได้ ตายยังอยู่ลูกหลานตาย ให้มั่งให้ยืนให้มันว่าอยากตาย
มาเด้อ มาอยู่เฮือนอยู่ซานนะ เก้าหอยอ่อนขวัญบ่ให้ยอมนะ แข็งปันป้าก้ากันตะเวนเลย บ่ให้วางมือมาบายงายมือมาเป่า ลูกผูกแขนตอมหอมแขนไว้ แล้วมาร่วมที่ร่วมงานนำเอื้อยนำน้องนำพี่ป้าน้าสาวนี่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ปักกุ้มชุ่มเย็น ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เจ้าจะเศร้าปันตอง เจ้าจะมองปันเฒ่า เจ้าจะเศร้าเสียสี ให้มีอายุมั่นยืน น้อยเอ็ดภาษาให้มันยืน มันยืนแก่ลูกแก่หลาน
โอ้โธ่เนาะ ไหลล่องๆ
ลอง พออย่างนอนตุ้มผ้าผ้าอยู่
รับซึมๆ นะ เป็นได้ว่าเลย
เนาะ
มาพี่ป้าน้าสาวเข้ามา มาร่วมกินร่วมงานเด้อ เมื่อว่าความมือมาลายงายมือมาเป่าได้ ดีกว่าเฒ่า ดีกว่าเจ้า กว่าเจ้ามาโฮมเด้อ ผูกบังซ้ายขวัญมา ผูกบังขวาขวัญอยู่ได้ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้ใหญ่เพียงตอบ่ให้หัก ใหญ่เพียงรักบ่ให้คน บ่ให้เศร้าปันตอง บ่ให้มองปันเฒ่า บ่ให้เศร้าเสียสี ให้มีอายุมั่นยืน น้อยเอ็ดภาษาละบาดนี้ มาร่วมลูกร่วมหลาน ร่วมเอื้อยร่วมน้อง อยู่ดีมีแฮง ปักกุ้มชุ่มเย็น ใหญ่เพียงตอบ่ให้หัก ใหญ่เพียงรักบ่ให้คน คันว่าคนเฮ็ดก็ไปถือทอง คันว่าคนร้องก็ไปถือกไผ่
มาลูก เออ นี่มา มาลูก น้ำแม่มา โอ้ แขนมาเว้า ย่อไปได้นะ โอ้ย ผูก ไปสีแดงๆ
เอาผูกไปข้างนอกก็ได้แล้ว
ใบสีแดง ยาย อ้าว ลูกของเพิ่น
ไห้หรือยังวะนี่ ไห้หรือยังไงวะเนี่ย โอ้ บ่แม่นไห้ นี่มันหยอกกันซื่อ ไล่กันเยอะอยู่นี่นะ
ขึ้นแล้วดีใจดิ
ไว้
เอาไข่เข้ามา
แบมือให้เด้อ มาคุ้มมาคง ให้อยู่ดีมีแฮง ปรับปรุงชุ่มเย็น นั่นผู้เบิ่งใช้ขวัญมา ผู้เบิ่งขวายขวัญอยู่ได้บัดนี้
มีแต่ลาวและผู้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ให้น้องมันเฒ่าได้ ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแนวใดมันสิดีพีงามแนวใดมันสิจบสิเจีย ให้เจ้าเป็นผู้บอกผู้เว้าเขาผู้ลูกหลาน เขาอาศัยพระชน
มาสั่งมาสอนลูกหลาน
ให้ใช้ ให้ลูกให้หลาน ให้บ้านให้เมือง ให้บ้านให้เมือง เข้าไปใส่มาใส่ได้ ให้มันเงิน มันเงิน
อยู่ให้จังเฒ่าเลย
มา เฮาสิเข้าไปผูกให้เพิ่น
สิอยู่ไปห้องไหน อยู่ให้
แกได้ผูกให้เจ้ากัน
โอ้ย เป็นไปที่ฉัน
เฮ็ดหยังมาผูกแขนแล้วแล้วเฮ้ย
ไปก่อน เอา มานะ มา แขนมา ไปผูกแขนให้กู
ไข่เราใส่ ไข่เนาะ
เด้อนางเด้อ เป็นเงินของแม่บิ้งเด้อ เพิ่นฝากมาผูกแขนให้ แต่มื้อนี้ก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ แล้วเอื้อยก็เว้าบ่หลาย มีแต่เบิ่งเอาได้เฮือนซานได้แล้ว แล้วก็รักษาเอาได้บัดนี้เด้อน้องเด้อ
เบิ่งได้บ่ ฮักษาปวกขึ้นแล้ว
ฮักษาปวกขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ แล้วบ่มีจักปวกขึ้นแล้ว มีเบิดแล้ว
เอาเลย เอาใส่
เป็นอ้าย เป็นพี่อ้ายน้องอ้ำ เป็นพี่อ้าย เป็น
โอ้ย ไปไปไปอยู่น้องเด้อ มันอยากไปไล่ อยู่โฮมโพใช้ให้ลูกให้หลานในบ้านเหมือนไปมันอยู่ตุ้มลูกตุ้มหลานนี่แหละ พวกเอ้ยเฮ็ดบ่ได้ ไปเป็นบ่ได้
อยู่หลาย เรียนเก่งใหญ่ไว้
น่า มีแต่ว่า
เอื้อยเด้อนางเด้อ มาแต่โรงเรียน
หาเรื่องใส่หมู่หมู่สั่ง
ก็บ่งามก็เบิ่งนำเอื้อย
ก็ตัวเองสั่งหมู่ กินว่าบ่ได้กินได้ว่าบ่ได้ดิ
มาเร็ว ทิวกะ
เดี๋ยวว่า
มาทิวเด้อ
บ่มีพังนะ
อย่าดื้อเด้อหำเด้อ บัดหน้านี่เฮียนเก่งได้บัดนี้ บ่ได้ชื่อโรงเรียนมันเฮ็ดนุ่งดีชื่อบ่
เฮียเลยฮะ
มา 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 ผูกแขนให้
เอาบ่
ผูกแขน ผูกแขนให้ช่างก่อน
ช่างผูกแขนให้อ่ะ
ช่างบ่นี่
สั่งแล้วนี่
ขายของได้กินเลยได้นี่นะ ได้เด้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงกันเด้อ มาเด้อ ที่ได้ร่วมงานนำกัน
คือกัน คือกัน ให้มีงานนี้ตลอด ฮักแพงกัน
หาโชค โชคหมานเนาะ มีงานได้เลย
บ่ได้แต่งอันนั้นบ่ ขันห้านั่น ขออยู่นำ ขอเช่านำช่างเพิ่นบ่ สู กูบอกกันแต่งแล้วบ่
แต่งขันห้าบ่
เอาไข่มาผูกแขนให้เพิ่นแล้ว ขออยู่ขอเช่าแหละ นำเขาแหละ
ผูกแล้วได้ ผูกเลยก็ได้แหละเนาะ
ผูกแล้วก็ได้เนาะ ผูกแล้ว
แล้วมอบให้ตั้งแต่สั่งแล้วแล้ว ມອບໃຫ້ແລ້ວ ເປັນຂອງເພິ່ນນະບາດນີ້.
ຂໍຢູ່ຂໍເຊົາ
ຂໍຢູ່ຂໍເຊົາ
ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າມາບາດນີ້.
ເຮົາຍົກໃຫ້ເລີຍເດ້ ຍົກໃຫ້ເພິ່ນແຫຼະ.
ບໍ່ເທົ່ານີ້ບໍ່ນ້ອງນາງ?
ແລ້ວບໍ່? ແລ້ວ ແລ້ວ ມີນ້ຳເຫຼົ້າ
ຮູ້ແລ້ວ
ແຕ່ຍາດຕິ
ແລ້ວນະ ມີນ້ຳຫອມເອົາ
ໜ້ອຍເນາະ
ຫຼືວ່າຊີວິດນ້ຳເຫຼົ້າກໍແລ້ວແຕ່
ນ້ຳເຫຼົ້າເລີຍ
ໂຍ ນ້ຳເຫຼົ້າ ຫາເບິ່ງນ້ຳເຫຼົ້າ ມີບໍ່? ນີ້ ຕົວໃດນ້ຳເຫຼົ້າສູ
ແມ່ ຕົວໃດນະ?
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ຮະ?
ນີ້ ຕົວນີ້
ນີ້
ມັນຄື
ເສຍຈອກນັ້ນ
ໃສ່ຂວດນ້ຳບໍ່?
ຈອກນ້ຳ
ອັນນັ້ນບໍ່ເຊື່ອກໍຊີມເບິ່ງ.
ຜູ້ຈອກນັ້ນ
ຄືນັ້ນຄືກັນແຫຼະເນາະ.
ຢືມມືນີ້
ຜູກແຂນໄວ້ນະ.
ລົກໂລດແລ້ວ
ເອົາ
ລົກໂລດແລ້ວ.
ອາມຜູກແຂນໃຫ້.
ຍິ່ງໃຜກໍດີ ດີກວ່າຂ້າ ເຂົາເຈົ້າມາໂຮມເນື້ອປ້າໄວ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າ
ນ້ຳຫອມອັນນັ້ນກໍມັນເຂົາບໍ່ມີຮອດແນວເອົານຳມື້ນີ້ແຫຼະ.
ມາ ໄປໃສແລ້ວ? ຊຸມເຂົານັ້ນນະ ບໍ່ເຂົ້າມາບໍ່?
ມາເດີ ມາເອົາອັນ ຈັບນ້ຳໄດ້ບັດນີ້ເນາະ ຍັງຕົງເລີຍບໍ່ ຕົງນີ້ໄປ ໄປຕົງ ໄປຕົງນະ.
ແບມືໃສ່ ແບມື
ມືໃສ່ ແບມືໃສ່.
ເຂົ້າມານ້ອງນາງ ເຂົ້າມາ.
ເບິດທັງສອງ
ມາແບເອົານີ້.
ຢູ່ທາງນອກບໍ່ເຂົ້າມາບໍ່?
ເອົາ ເອົາເຮັດໃຫ້
ເອົາເຫຼົ້າຈອກນີ້ໃຫ້ເຖົ້າແກ່ວິດ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນກໍບໍ່ວິດ ເຫຼົ້າຈອກນີ້ໃຫ້ເຖົ້າແກ່ພາຍ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນບໍ່ຄາຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ພາຍ. ຜູ້ຂ້າຈຶ່ງໄດ້ເອົາເຫຼົ້າຈອກນີ້ມາມິດ ແລະມາພາຍ ເຈົ້າລ້ຽງລູກຍິງໃຫ້ຈຸມເຈົ້າສອນຫຼາຍເດີ ຈຸມເຈົ້າລ້ຽງລູກຊາຍ ຈຸມເຈົ້າສອນງ່າຍ ຈຸມເຈົ້າລ້ຽງງົວ ຈຸມເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍ ຈຸມເຈົ້າລ້ຽງຄວາຍ ຈຸມເຈົ້າໄດ້ແພ ໃຫ້ມີແຕ່ຕົວແມ່ຄ້ຳເຮືອນຄູນຊານ. ສີສີທິຕິການຕິກະລາວ ນິທານຕຳນານໄພເລົ່າ ຄວາມຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນວ່າຄຸນສູງ ເປັນຄວາມລຸງຄວາມຕາມາແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ ເປັນຄວາມເຖົ້າຄວາມແກ່ມາແຕ່ເພິ່ນຫົວຂາວ ເປັນຄວາມຍ້ອນຄຳລາມາແຕ່ເມືອງໄຫນ ຫົວນ້ຳມານີ້ມັນຫອມກວ່າທ້າວສວດຈັກກະວານ ມັນເປັນນິທານຕໍ່ໄປພາຍໜ້າ ເປັນຄວາມຂ້າເຂົາວ່າອົມຊະເຈງ ເປັນຄຳໝາງຄຳເບັງເຂົາວ່າມັງຈໍ ເປັນຄຳຫໍ່ຄຳຫານເຂົາວ່າເສຍກ່ຽວ ເປັນຄຳມ່ອນຄຳແກ້ວເຂົາວ່າເສຍວາງ ຄວາມແຕ່ເມືອງລ້ານຊ້າງເພິ່ນວ່າເຫຼົ້າສາໂທ ຕັກໃສ່ໂອເພິ່ນວ່ານ້ຳເຫຼົ້າ ບາລີພະເຈົ້າເພິ່ນວ່ານ້ຳສຸລາ ຖ້າຫາວ່ານ້ຳອ້ອຍນາ ນ້ຳຕາຜີເຜດ ຫຼາຍປະເທດເພິ່ນມາສ້າງຈາເດ້ເນາະ ຫຼາຍພາສາເພິ່ນມາຈ້າງເວົ້າເດ້ເນາະ. ນ້ຳອັນນີ້ໃຫ້ແມ່ນນ້ຳກ້ານ້ຳຫານໄປທາງນ້ຳຕານ ບາງຄົນກໍຍັງເອົານ້ຳເຫຼົ້າແຕ່ເພິ່ນຫຼໍ່ພະເຈົ້າກໍຍັງເອົາໄປໃສ່ຄາຍ ພິດສະນຸວິໂນ ຜີພູຜີແຖນຜີຟ້າ ຊາວເມືອງພະມ້າກໍຍັງເອົາໄປຂຶ້ນຫິ້ງຜີ. ທຳມະດານ້ຳມັນໄດ້ເກີດມາສຳລັບໂລກ ໃຜໄດ້ກິນກໍຫາຍໂສກ ແລະໂພຍໄພ ຜູ້ໃຫ້ໄດ້ກິນກໍກ່າວຄວາມມັ່ງຄວາມມີ ດີກວ່າພໍ່ກັບແມ່ ດີກວ່າຜີລ່ຳຜີຫຼວງ ຜູ້ບວງຫຼວງໄດ້ກິນກໍວ່າປູມຕົວນີ້ດີງາມໃສປອດ ຜູ້ຍອດປັນຍາ ຜູ້ເຈັບຫູເຈັບຕາໄດ້ກິນກໍວ່າຕາຕົວນີ້ ຫຸງຫອມຫ້ອງກໍແປ້ວ ຫຸງຫອມແກ້ວເຫັນເບິດສູ່ແຫ່ງ ຜູ້ສົບແຫວ່ງໄດ້ກິນກໍວ່າສົບຕົວນີ້ແຫວ່ງດີແຫວ່ງງາມ ບັດສາວຜູ້ດີຜູ້ງາມມັນຍັງແຫວ່ງທາງກົ້ນ ໃຜບໍ່ມີມົ້ງນ້ຳເຫຼົ້ານ້ຳຢາ ກໍຍັງເວັ້ນບໍ່ໄດ້. ໃຫ້ຍອມສະແຫວງຫາ ກໍຈັກມິດແຕ່ມືກຳຂວາ ເຈົ້າລິງໝອນລິງໝອນລາຍ ຄ້ຽວໝາກແຂນສອກເທົ້າດົມນາງ ມືລູບອົກລູບອ່າງ ຫົວຍິ້ມຍິ້ມແຍ້ງ ຂ້ອຍຈັກວິດລົງດິນໃຫ້ນາງທໍລະນີມາຊ່ວຍຄ້ຳຈຸມເຈົ້າເດີ ຂ້ອຍຈັກວິດລົງນ້ຳໃຫ້ພະຍາຄຸດພະຍານາກມາຊູຈຸມເຈົ້າເດີ ຂ້ອຍຈັກວິດຂຶ້ນມາພູລົງມາຜາ ຈຸມເຈົ້າໄດ້ຈົກໄຫເງິນໄຫຄຳຖ້ວມສອກ ຂ້ອຍຈັກວິດໄປກ້ຳເມືອງບາງກອກໃຫ້ຈຸມເຈົ້າໄດ້ແພກະສາ ແລະເງິນມາຂໍ້ມາໄວ້ເຮັດແນວ ຂ້ອຍຈັກວິດໄປກ້ຳເມືອງແກວ ຈຸມເຈົ້າໄດ້ເງິນນາງ ແລະເງິນແໜ້ນ ຄວາມກັງແຄ້ນຢ່າໄດ້ມີ ຈຸມເຈົ້າຮັ່ງຄືດັ່ງເສດຖີ ຈຸມເຈົ້າມີຄືດັ່ງຖ້ວຍຂ້າ ລ້ຽງລູກຍິງໃຫ້ເຈົ້າສົມໝາຍ ລ້ຽງລູກຊາຍຈຸເຈົ້າສອນງ່າຍ ຢູ່ຊ່າງຈ່າຍແຕ່ເງິນແຕ່ຄຳ ຈັດຕາໂລ ອາຍຸວັນໂນ ສຸຂັງພະລັງ ສາ
ສາ ธุเนาะ โธ่
นอนหลับ
คักแท้บ่ ช่างมาน ฮะ
เอาคำเว้ามาแต่ไส
เนาะ
เฮานี่ ที่นี่มีแต่กินเหล้าเลย
แม่น ว่าอันน้ำแก้วน้ำทิพย์เพิ่นน่ะ
โจมไปไว้บนโน้น สูงพุ่นนี่
น้องคนนี้
แน่แล้วว่า
เฮ็ดหยัง
น้ำหอม
นี่ผมลงไปไว้บนห้อง
สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทันติ สุนักขัตตัง
เอ้า หันมาทางนี้ มาได้เด้นี่ แม่น
แล้วก่อน แล้วก่อน
โอ้
ยืนเด้อ
วิทย์แล้วก่อน
ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้มันยืน น้อยไปภาษา
แล้ว
แล้วบัดนี้เนาะ
เอา บาดนี้
เบิ่งมาข้างนอกก่อน เบิ่งดูเพิ่นมีหยังแน่ข้างนอกนี่ ได้กินนะบ่ อ้าว ประตูก็นั่งไกลแท้ตู้
อันนั้นมา ถุงยางมาใส่
โอ้ บ่เท่านี้บ่ น้องเพิ่นหาคน โอ้ หาแบบง่ายๆ เนาะ แบบคำคูณ
พอแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกก่อนสักหน่อยเนาะ ข้างนอกก็บ่ได้มีคนเลยเนาะ
เอาเพิ่นหา
หาแบบว่าในแบบหาเอื้อน้อง คนใกล้เฮือนเคียงมา คำคูณ โอ้ ในผัวน้องนางมาเป็นเขยบ่มื้อนี้ มาเป็นเขยบ่น้อง สบายดี มานั่งกินนำกันพี้ได้นี่เนาะ
ไว้ใส่ตรงนี้
กำลังยอพาขวัญไปบาดนี้
ห้องใต้พุ่น
เอามาให้พี่ เอาไว้พี่ก่อนก็ได้ล่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นนั้นนั่นก่อน
เอาเข้าในก่อนนะ พอมาทางนั้นลูก เอามาเบิ่งมา
โอเค
เอาหาความอยู่ความกิน มีข้าวมีน้ำหามาเด้อ
อ่ะ เนาะ อันนี้กำลังย้ายข้าวย้ายน้ำ ก่อนจะกินข้าวกินน้ำ เอ้า คือคนไปคนมาเลยล่ะ เออ พุ่นไปให้วันประตูพุ่น เอาไปประตูนำแน่ อ่ะ ไปสั่น บัดนี้มีแต่ให้ชุมเจ้านั่งก่อนแป๊บนึงเลยล่ะเด้อ ถือว่าจบพิธีเนาะ สูตรพระขวัญแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โอ้
บัดนี้ก็บ่แลงก็มานอนอยู่พี้ได้บ่แลงอยู่เนาะ
เคยสู้ เคยสู้
มีแต่ว่าให้ทั้งน้องนางน้องอ้ำแล้วก็ผัวยกมือขึ้นขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่บิ้งกับพ่อเพชรเด้อ ที่เพิ่นได้สร้างเฮือนให้ชุมเจ้าในครั้งนี้แหละน้องเอ้ย เนาะ ให้ไผก่อนก็ได้อวยพร ขอขอบมุกขอบใจ
โดยขอขอบบัวขอบคุณแม่บิ้งกับพ่อเพชรหลายๆ เด้อ ที่ช่วยเหลือลูกมาในมื้อนี้ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
ให้ฮั่งให้มี
ให้ฮั่งให้มี ให้กว้างให้ขวางเด้อแม่เด้อ
มีผู้
คิดสิ่งใดก็ขอให้แม่ปรารถนาสิ่งนั้นเด้อแม่นะ สาธุ
โดย
โดย ลูกกะขอขอบคุณแม่บิ้งหลายๆ เด้อที่ซ่อยเหลือลูกมาในวันนี้ ลูกมีเฮือนหลังใหญ่ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เอ้ย ถ้าแม่บ่ช่วยเหลือลูก ลูกก็บ่มีในวันนี้ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ลูกก็ดีใจหลายๆ เด้อที่แม่เฮ็ดให้ สุขภาพแม่แข็งแรงเด้อแม่เอ้ย ไปไสให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่ามี นอนตื่นให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชคเด้อ พ่อกับแม่ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย เนาะ ได้แล้วบัดนี้ มาซั่น สิได้มาเบิ่งเอาแน่นางเอ้ย บัดนี้เด้อ โดย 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 เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง เบิ่งในครอบครัวแหละ ตัวใดเฮาสิมีอยู่มีกินก็เบิ่งเอาแล้วบัดนี้น้องเอ้ย เนาะ โดย ไปซั่นกินข้าวนะ มาพ่อเฒ่า มาพี้พ่อเฒ่ามา โอ้ มานั่งกินนำกันพี้ล่ะ มานั่งนำกันเลยเนาะ เบิ่งสาวบุญสิลองเบิ่งก่อนว่าต้องมี
ลองเนาะ
ลาบหมู มานั่งกินนำกันนี่ มานั่งพุ้นก่อน
มานั่งเป็นพี่เป็นหยัง
เออ นั่งนี่เนี่ย
โอ้
นั่งเนี่ย
มา มา มากินนำกัน มาพ่อเฒ่า เข้ามา โอ้
เข้ามา มา
กินบ่ได้บ่
ไปแล้ว
เราฮ้อน เราอย่าเรา
เออ เราสิออกไปนอก
เราออกไปนอก
อันนี้บ่เปิดเนาะตัวนี้
กิน กินหน่อย คำคูณเนาะ ลาบหมูให้พี่น้องเอ้ย
เขียนเอาแบบไหน
หาบ่หลายปานใด
เขียนได้ลูก
ฝีมือไผนี่ ฝีมือพ่อ พ่อเฮ็ดบ่ พ่ออยู่บ่พ่อ
แกงบ่เป็นเนี่ยว่า
โอ้ เนาะ เราใส่เผ็ดคักก็ดี คิดเพื่อคนเฒ่าเลย
เห็นว่าผมมันทางนี้น้อย ผมยาวแล้วกันเนาะ
อ่ะ กินข้าวมา มา พ่อแม่ มากินข้าวกันได้เนาะ
เอา
อ่ะ เนาะ บัดนี้ ดีเพิ่นก็หาคนบ่หลาย หาแต่เอื้อน้องมา ค้ำคูณนำ หาลุงหาป้าคนเฮือนใกล้เนาะ นาง ย่านบ่พอได้อยู่ได้กินเพิ่นนะ เมือได้บ่พ่อเอ้ย โดย ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง ได้ไก่โตใหญ่เนาะ <laughs> บ่ชูเด้
ว่า
แล้วก็ยิ้มเปื่อยๆ แล้วเมือมา
แม่ให้เด้ อ่าฮะ ซั่นบัดนี้กินข้าวกินน้ำ ลาบหมูให้พี่น้องเลย ไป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  เดี๋ยวเราอยู่โหลนเด้ ไปไปไป ไปไป ซั่นมาต้องมี กินเบิด
อิ่ม
อิ่มแล้วบ่ ไอ้มานอิ่มแล้วเว้ย มาเลย โอ้ เนี่ยยังงุ่มเลย
หลายอยู่ได้ล่ะ
หลายเต็มเลย อ่ะ เนาะ
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิห่อ
สิห่อ เอาเลย เอาเลย ของพี่ได้อิ่มแล้วบ่ทางนี้ โดย พอกินอยู่บ่แม่ เนาะ ไปใส่เบิ่ง เลาะเบิ่งทางนอกก่อนบาดนี้ โอ้ย พากันอยู่ไส ทางสาวๆ เพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาคนบ่ได้หลายดอกเนาะ เอาแบบหาแต่เอื้อน้อง หาป้าหาลุงเนาะ ทางน้องๆ เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดครัวกินอยู่ไส เฮ็ดอยู่เทิงเฮือนเลยบ่ จะไปทางใดเบิดแหละ ยันเอาหม้อหยังซะนี่ ไป ในสิบอกน้องอ้ำกับน้องนางก่อน พอดีทางสบุญก็สิมีเวียกต่อ หม้อหยังคะเดี๋ยวนี้ หม้อแกงหน่อไม้บ่นี่ โอ้ย ชาอุ่นใจ เกี่ยวหม้อแกงหน่อไม้ ไป ไป ไปเด้อ อ้ำ ไปนางเอ้ย เอ้ย สิเมือก่อนเด้อ ไป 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 เนาะ เอ้ย สิกลับก่อน กินข้าวบ่
กินเบียร์
โอ้ย เนาะ อย่าเมาได้
บ่เมาดอก อันดับนี้เซียนแล้ววะ
ไปสิเฮียนกินแนวนั้นดอก อายุยังบ่ถึงเกษียณ โดย ไป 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 เอื้อย อันน่ะ กลับก่อนเด้อ ถ้าพ่อเด้อ เมือก่อนเด้อ โดย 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 ไปเนาะ อ่ะ สบายดีเด้อล่ะเด้อ โดย นั่นแหละ เบิ่งละบาดนี้ สิเมือป้าละบาดนี้ ทั้ง พอเพิ่นหาแขกคนก็บ่ได้หลายดอก หาแต่ญาติพี่น้อง เอื้อน้องมา คนใกล้เฮือนเคียงอยู่นี่มาเนาะ ผู้เพิ่นกะเอาทำที่ว่า มาค้ำคูณพ่อพี่น้องเอ้ย ทำนี่แหละพอดี เอาหามาลาก็ยันบ่มีในอยู่ในกินให้เพิ่นเนาะ ไปซั่น สำหรับคลิปนี้ก็ทางสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยบิ่งกับอ้ายเพชรหลายๆ เด้อ ที่ได้วางใจให้ทางน้องเป็นสะพานบุญให้ นี่แหละ มาสร้างเฮือนสร้างซานให้ทางน้องอ้ำกับน้องนางเนาะ โดย ไปซั่น สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ขอกล่าวว่าสบายดี